อิงจะมารีวิวเหล็กดัดหน้าต่างบานเลื่อนใน 1 นาทีมาดูกันว่าอิงจะทำได้หรือเปล่า เหล็กดัดบ้านหลังนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นลายตารางนะคะ แล้วก็ลายตารางที่อิงแบ่งช่องไฟมาเนี่ยจะได้ช่องไฟประมาณ 15 เซนคูณ 20 เซนโดยประมาณนะคะ เราจะได้ช่องไฟขนาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วก็อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยเราสามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ นี่อย่างกุญแจอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือของอิงตัวนี้ก็สามารถเลื่อนเปิดได้ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เรามีกุญแจมหัศจรรย์ตัวนี้ ปั๊บ นี่สามารถเลื่อนเปิดได้เช่นเดียวกันค่ะ และที่อิงจับอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นมือจับค่ะขนาดแบบน่ารักน่ารักไซส์กำลังดีนะคะ แล้วก็มีหูช้างเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ พร้อมมุ้งลวดในตัวมุ้งลวดตัวนี้เป็นผ้ามุ้งไฟเบอร์สีดำนะคะ สามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้ หรือว่าจะใช้แค่ผ้านุ่มๆชุบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นรางเลื่อนแบบ 2 รางเนาะเป็นรางแขวนด้านบนค่ะ ติดเก็บงานเรียบร้อยด้วยแผ่นอลูมิเนียมปิดขนาด 4 นิ้วค่ะทุกคน แล้วก็เก็บงานข้างล่างด้วยสักหลาดอย่างเรียบร้อยสวยงาม ลูกค้าติดม่านแล้วก็เสร็จออกมาเป็นแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหาไอเดียเหล็กดัดหน้าต่างแบบเปิดได้ เอาคลิปนี้ไปเป็นไอเดียได้นะคะ หรือว่าใครกำลังมองหาหน้างานร้านอยู่ในภาคอีสานค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เตือนใจการช่างค่ะ